ใครที่กำลังมองหาร้านประดับยนต์ที่มีบริการครบจบที่เดียวแนะนำที่นี่เลยค่ะ
แนะ
เดอะวินคาร์ออดิโอ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บอกเลยว่าที่นี่เขามีบริการครบจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์รถยนต์
ซ่อม
ทำเครื่องเสียงรถยนต์ ติดฟิล์มกรองแสง หุ้มเบาะ ติดกล้องรถยนต์ ติดสัญญาณกันขโมย เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ และอื่นๆ อีกหลายรายการเลยค่ะ ที่นี่เขามีฟิล์มกรองแสงยี่ห้อโฟนิกด้วยนะคะฟิล์มที่คุ้มค่ามากๆ
เป็น
สามารถป้องกันรังสี UVA และ UVB สูงถึงระดับ UV 400 ช่วยลดความร้อนภายในรถยนต์
ฟิล์มใสคมชัดไม่ขุ่นเงา
มองชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่รบกวนสัญญาณ GPS
วิทยุ
สัญญาณโทรศัพท์ ราคาก็สบายกระเป๋ามากๆค่ะ เริ่มต้นแค่ 1,900 บาท
ขึ้นอยู่กับประเภทรถนะคะ
เหมาะกับสายประหยัดแต่ได้รับคุณภาพระดับพรีเมียมให้เลือกทั้งเกรดธรรมดาและเซรามิกเลยค่ะทุกๆบริการดำเนินงานโดยช่างผู้เชี่ยวชาญมั่นใจได้เลยค่ะ
มี และ การ
มีรับประกันหลังติดตั้งด้วยนะคะพิกัดหาไม่ยากเลยค่ะ
ส่วน
สาขาที่ 1 อยู่ห่างจากโกลบอลเฮาส์พยัคฆ์เพียง 500 เมตร อยู่ติดถนนเลยค่ะสาขาที่
ค่ะ
2 อยู่เยื้องกับโลตัสพยัคฆ์ใครสะดวกสาขาไหนก็เข้าไปได้เลยนะคะ